รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สนับสนุนโดยบริษัทปตท.จำกัดมหาชน Toyota Hilux Revo สวัสดีครับพบกับรายการ ทรี Sport Magazine ได้เป็นประจำทางช่อง สาม เอช ดี รายการที่นำเสนอเรื่องราวความเคลื่อนไหวกีฬาสุดฮิตพร้อมพูดคุยแบบเจาะลึกกับบุคคลสำคัญในวงการกีฬารวมทั้งไฮไลท์การแข่งขันต่างๆสำหรับวันนี้จะมีเรื่องอะไรบ้างไปชมตัวอย่างกันก่อนเลยครับ
โลกโซเชียลที่จะพูดถึงผมมากหรือว่าพูดถึงผมน้อยหรือชมจะด่ามันก็เป็นเรื่องปกติของของแฟนบอลอยู่แล้ว เราแค่ยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่เป็นทำตัวเองให้ดีที่สุดก็พอใครใครจะรู้เท่าเท่ากับตัวเราตัวเราเองมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้ว
เมื่อวันที่ ยี่สิบห้า มกราคมที่ผ่านมาที่โรงแรมบรรยันทรี กรุงเทพ นายสุวัสดิ์ ลิปตพัลลภ อดีตรองนายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานอำนวยการจัดการแข่งขันกิตติมศักดิ์ ร่วมกับมิสเตอร์ไบอัน แอลมาคา กรรมการผู้จัดการบริษัท บี ซี เทโร เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดมหาชน และเสี่ยหุย นายสุรชาติ พิสิทธิ์วุฒินันท์ บอสใหญ่ของนครหลวงโปรโมชั่นจำกัด เปิดแถลงข่าวอย่างเป็นทางการศึกมวยชิงแชมป์โลก WBC World Flyweight Championship ซึ่งคู่เอกเป็นการชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์ สภามวยโลก WBC ที่ว่าง ระหว่างนวพล นครหลวงโปรโมชั่น รองแชมป์โลกอันดับหนึ่งชาวไทย กับฮวน เฮอร์นันเดส รองแชมป์โลกอันดับสองจากเม็กซิโก ที่จะชกในวันที่ สี่ มีนาคมนี้ ที่อาคารกีฬานิมิตบุตร โดยช่อง สาม เอช ดี ช่อง สามสิบสาม จะถ่ายทอดสดให้ชมในเวลา สิบแปด นาฬิกา โดยนายสุวัฒน์เปิดเผยว่าครั้งนี้ทางบริษัท บี ซี เทโร เอนเตอร์เทนเมนต์ จำกัดมหาชน โดยมิสเตอร์ไบอัน แอลมาคาเข้ามาสนับสนุนเพื่อทวงเข็มขัดแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท WBC คืนสู่ประเทศไทย และจัดอย่างยิ่งใหญ่ แสงสีเสียงตระการตาเทียบระดับโลกที่จัดกันในสหรัฐ อย่างเมดิสันสแควร์การ์เด้นหรือที่ลาสเวกัส หากนวพลคว้าแชมป์โลกได้ จะนำไปป้องกันแชมป์โลกที่สหรัฐ เพื่อสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยต่อไปทันที สำหรับคู่ชิงแชมป์โลกของนวพล มีชื่อเต็มว่าฮวน เฮอร์นันเดส นาวาเรส อายุ ยี่สิบเก้า ปี เป็นแชมป์มินิมัมเวทสหพันธ์มวยอเมริกาเหนือ หรือว่า เอ็น เอ บี เอฟ มีสถิติชนะ สามสิบสาม แพ้ สอง ไม่เคยเสมอใคร ขณะที่นวพล นักมวยชาวไทย อายุเพียง ยี่สิบห้า ปีเท่านั้น มีสถิติการชกอันยอดเยี่ยม ชนะรวดมา สามสิบหก ครั้ง ไม่เคยแพ้ใคร
เอฟ บี แบตเตอรี่นะครับก็ยินดีนะครับเป็นส่วนหนึ่งในการสนับสนุนในการชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับกับทางด้าน คุณนวพลนครหลวงโปรโมชั่นนะครับแล้วก็หวังว่าเราจะได้แชมป์โลกคนที่ สี่สิบเก้า ของเมืองไทยนะครับตัวสถาบันสถาบันนี้ก็เป็นสถาบันที่สำคัญนะครับเราจะเชิญชวนชาวไทยมาช่วยกันร่วมเชียร์นะครับให้กับทางเมืองไทยได้แชมป์โลกคนใหม่นะครับผม
ขณะที่เสี่ยหุย บอสใหญ่นครหลวงโปรโมชั่นจำกัดบอกว่า นวพลเตรียมตัวมาอย่างเต็มที่ ศึกษาการชกของเฮอร์นันเดสเป็นอย่างดี และฝากถึงแฟนมวยร่วมเชียร์และเป็นกำลังใจกับนักมวยไทยด้วยครับ
การชิงแชมป์โลกครั้งนี้นะครับ เป็นครั้งแรกที่เราจัดใน อินดอร์สเตเดียม และมีแสงสีเสียงตะการตานะครับ และเป็นคู่มวยพิเศษ ที่ สมศักดิ์ศรีเป็นมวยที่ถูกคู่ถูกเวลา หลังจากโรมันกอนซาเลสได้เลื่อนรุ่นไปแชมป์โลกรุ่นนี้ว่างลง และ นวพลนครหลวงโปรโมชั่นรองแชมป์โลกอันดับหนึ่ง ได้ชิงกับฮวนเฮอร์นันเดสรองแชมป์โลกอันดับสอง ผู้ชนะจะได้เป็นแชมป์โลก ของสภามวยโลก WBC รุ่น หนึ่งร้อยสิบสอง ปอนด์หรือรุ่นฟลายเวทนี้ ผมก็วางอนาคตว่า ถ้าหลังจากได้แชมป์โลกแล้วนั้น ก็ มีความ หวังนะครับที่จะไปป้องกันต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นที่อเมริกาหรือที่ญี่ปุ่นครับ
ส่วนนวพลบอกว่าตนพร้อมชกอย่างเต็มที่มั่นใจเต็มร้อยครั้งนี้ทุ่มสุดชีวิตเพื่อคว้าแชมป์โลกให้ได้ขอให้ไปช่วยกันเชียร์กันเยอะๆ
ในไฟต์นี้นะครับการเตรียมตัวก็เตรียมตัวมาร่วมห้าเดือนกว่าแล้วครับซ้อมมาตลอดเลยครับคือศึกษาเทปคู่ชก สไตล์การชกของเขาคือแล้วก็มาแก้เกมว่าจุดอ่อนจุดแข็งของเขาตรงไหนของเราตรงไหนอะไรประมาณนี้ครับคือ ก็เตรียมตัวมาดีเลยครับไฟต์นี้แต่ละครั้งผมไม่เคยนึกถึงสถิติของตัวเองครับ คือแบบจะชกข้างบนเวทีอย่างเดียวครับคือ คิดข้างบนคิดในสไตล์การชกของคู่ต่อสู้ ว่า จะชกแบบไหนอะไรประมาณประมาณนี้ครับผมถามว่ากดดันไหมมันก็มีมีนิดหน่อยครับแต่คือ จะพยายามทำให้ตัวเองไม่กดดันตัวเองมากกว่าครับมั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม แฟนๆมวย ชาวไทยทุกคนนะครับก็อยากให้มาส่งเสียงเชียร์ที่ขอบสนามอาคารนิมิตบุตรนะครับ คืออยากให้มาเยอะๆครับผมก็ถ้า พวกคุณมากันเยอะครับผมผมสัญญาว่าผมจะไม่ทำให้พวกคุณผิดหวังแน่นอนครับ
การแข่งขันมวยสากลชิงแชมป์โลกรุ่นฟลายเวท WBC World Flyweight Championship จะมีขึ้นในวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม ณ อาคารกีฬานิมิตบุตรเวลา สิบแปดนาฬิกา โดยจะมีการเปิดขายบัตรเข้าชมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด มกราคมนี้ ทางไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขา รายละเอียดเพิ่มเติมดูได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ซี เทโร ดอท คอม และ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ดอท คอม เข้าไปชมไปเชียร์แบบติดขอบสนามให้กำลังใจนักมวยไทยคว้าเข็มขัดแชมป์โลกคืนกลับมาประเทศไทยให้ได้ครับ สนับสนุนโดย เอ เจ Music Box รุ่นลูกกตัญญู ศูนย์โรคกระดูกและข้อโรงพยาบาลธนบุรี ถือเป็นข่าวดีของรังมังกรไฟกับการหวนคืนสู่ถิ่นเก่าของดัสกรทองเหลากองกลางห้องเครื่องทีมชาติไทยของสโมสร เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดในช่วงปี สองพัน ถึง สองพันหก สร้างชื่อกับสโมสร บี ซี เทโรศาสนะจนโด่งดังในสมัยช่วงที่เขายังเป็นดาวรุ่งโดยวัยเพียงแค่ สิบเจ็ดถึงสิบแปด ปี โดยลงเล่นให้กับสโมสร บี ซี เทโรศาสนะไปทั้งหมด เจ็ดสิบเจ็ด นัดยิงได้ สิบแปด ประตู ด้วยจุดเด่นในการวางบอลอันสุดแม่น ทักษะการจ่ายบอล killer pass การอ่านเกมและการเล่นบอลอย่างชาญฉลาด และอาวุธหนักก็คือลูกฟรีคิกที่อันตราย ทำให้เป็นที่จดจำและเจิดจรัสที่สุดของนักฟุตบอลไทยในรุ่นเดียวกัน จนได้รับฉายาให้เป็นเด็กระเบิดพร้อมกับการคว้าแชมป์ลีกสูงสุดไทยพรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ถึง สองพันห้าร้อย สี่สิบห้า ซึ่งเป็นแชมป์สองสมัยซ้อนของมังกรไฟอีกด้วย วันนี้ทางรายการ ทรีสปอร์ตแมกกาซีน ได้พูดคุยกับดัสกรทองเหลากับการย้ายเข้าสู่รังมังกรไฟอีกครั้งหนึ่งครับ
ขอบคุณทุกอย่างที่ที่ผ่านมาตั้งแต่เราเป็นเด็กอะไรเงี้ยที่ที่ปลูกปั้นเรามาตั้งแต่เด็กแล้วก็มาถึงวันนี้เราได้กลับมาสู่บ้านหลังเก่าอีกครั้งหนึ่งซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับมันก็เหมือนกับเป็นที่ทำงานใหม่ของผมเหมือนกันเพราะว่าหลายอย่างเปลี่ยนไปสภาพทีมเปลี่ยนไปการจัดการเปลี่ยนไปฟุตบอลลีกเปลี่ยนไปขึ้นมาแล้วก็แฟนบอลที่ที่เปลี่ยนไปเหมือนกัน
ถ้าหากพูดถึงนักฟุตบอลไทยที่เป็นนักฟุตบอลต้นแบบให้กับเด็กรุ่นใหม่ ในยุคก่อนหน้านี้ก็ต้องมีชื่อของกัปตันโก้ ดัสกรทองเหลา จอมทัพทีมชาติไทยอย่างแน่นอน แต่เมื่อย้อนถามถึงตัวของเขาเอง เจ้าตัวเล่าย้อนไปถึงช่วงที่ได้เล่นเคียงข้างกับนักเตะรุ่นพี่ในตำนานของสโมสร บีซี เทโรศาสนะ ไม่ว่าจะเป็นโค้ชแบน ทศตวรรณศรีปาน ณเทิด เทิดศักดิ์ใจมั่น โค้ชโย่ง วรวุฒิศรีมะคะ โค้ชโอ่ง ดุสิตเฉลิมแสน
สมัยยุคนั้นนะครับก็ผมก็เป็นเด็กคนหนึ่งที่ได้มีโอกาสถือว่าเป็นโชคดีสำหรับผมเพราะว่าการได้รับโอกาสจากสโมสรที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยณยุคนั้นก็คือ บี ซี เทโรศาสน แล้วก็มีนักเตะระดับประเทศอยู่รวมกันทั้งทีมเนี้ยมันก็เป็นสิ่งที่ที่ภูมิใจกับตัวเองนะครับแล้วก็เราเรามาเราก็ได้ ได้ได้มีโอกาสสัมผัสลงไปสัมผัสเกมมากขึ้นอะไรเงี้ยแล้วพี่ๆเขาก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีผลงานในปีนั้นก็ถือว่าดีที่สุดสำหรับสำหรับเรามากได้ได้รองแชมป์ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกยุคนั้นก็ ไม่เป็นพี่เทิดเองพี่แบนเองพี่โยงพี่โอ่งแม้กระทั่งพี่ซิโก้อะไรเงี้ยแล้วก็หลายๆคนพี่เคพี่เอสตอนสมัยเทโรยุคนั้นผมผมผมก็ได้อยู่กับพี่ๆเขาได้เรียนรู้ทุกสิ่งทุกอย่างจากพี่เขา
หลังจากคว้าแชมป์ลีกสูงสุดให้กับตัวเองในนาม บี ซี เทโรศาสนะแล้ว ต่อมาในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ดัสกรทองเหลายังเป็นหนึ่งในขุนพลมังกรไฟที่สร้างตำนานให้กับสโมสร คว้ารองแชมป์การแข่งขันฟุตบอลสโมสรเอเชีย หรือ เอ เอฟ ซี Champions League ซึ่งถือเป็นประวัติศาสตร์ของสโมสรฟุตบอลไทยในการร่วมแข่งขันในเวทีฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรเอเชีย
ผมจะพูดอยู่ตลอดว่าแมตช์ที่จดจำสำหรับผมอีกแมตช์หนึ่งที่สำคัญที่สุดในชีวิตก็คือแมตช์ชิง เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกในบ้านเรา เป็นเป็นแมตช์ที่ผมก็ไม่รู้หรอกว่าแฟนบอลมาจากไหนกันเยอะมากณวันนั้นเนี่ยเขาไม่ได้มาเชียร์แค่ บี ซี เทโรแต่เขามาเชียร์ตัวแทนของประเทศชาติประเทศไทยของเราผมก็วันนั้นเป็นเป็นแมตช์ที่แฟนบอลเข้ามาดูฟุตบอลลีก เยอะที่สุดที่สุดจริงๆแล้วก็แฟนบอลเนี่ยส่งเสียงเชียร์เราตลอดทั้งเกมเราก็เกือบที่จะทำสำเร็จแล้วแหละแต่ก็หลายๆอย่างอะไรเงี้ยก็ก็ถือว่าเป็นผลงานที่ดีสำหรับผมที่ที่เป็นแมตช์ภูมิใจอยู่ในความทรงจำผมตลอดผมจะพูดตลอดว่าแมตช์เนี้ยผมจะจดจำไปตลอดชีวิต
ในฤดูกาล สองพันสิบหก ถือว่าเป็นฤดูกาลที่ยากลำบากสำหรับกองกลางจอมเก๋าที่ได้ลงเล่นเป็นตัวจริงน้อยลง และต้องอยู่ในซุ้มม้านั่งสำรองเกือบตลอดทั้งซีซั่น ซึ่งอดีตกัปตันกิเลนผยองกล่าวถึงเรื่องนี้ว่า มันเป็นเรื่องธรรมดาของอาชีพนักฟุตบอลที่เมื่อมีคลื่นลูกใหม่ทดแทนขึ้นมา และนั่นก็เป็นที่มาของเสียงวิพากษ์วิจารณ์ถึงฟอร์มการเล่น แต่เจ้าตัวไม่ท้อถอยยังคงมุ่งมั่นที่จะทำผลงานให้เสมอต้นเสมอปลายปรับเปลี่ยนคำเหล่านั้นมาเป็นแรงผลักดันให้สู้ต่อไปในอาชีพที่เขารัก
โอกาสที่ที่ที่ผมได้ลงเล่นที่สโมสรเก่านะครับโอกาสโอกาสลงเล่นน้อยก็มันมีหลายๆอย่างครับคือน้องๆก็สร้างผลงานดีมาตลอดทั้งปีอยู่แล้วก็ มันเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คืออย่างที่ผมบอกทีมสำคัญที่สุดเราได้แชมป์เราได้แชมป์ร่วมกันคงจะเล่นหรือไม่ได้เล่นก็เป็นเป็นหน้าที่ของของแท็กติกของของทีมเขาของของโค้ชเขาอะไรเงี้ยก็เราถือว่าเราได้อยู่ในทีมที่ประสบความสำเร็จที่สุดเราก็ไม่ได้ไม่ได้มีอคติไม่ได้มีแบบอะไรอยู่แล้วส่วนโลกโซเชียลที่จะพูดถึงผมมากหรือว่าพูดถึงผมน้อยหรือชมจะด่ามันก็เป็นเรื่องปกติของของแฟนบอลอยู่แล้ว เราแค่ยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่เป็นทำตัวเองให้ดีที่สุดก็พอใครใครจะรู้เท่าเท่ากับตัวเราตัวเราเองมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วก็พยายามมุ่งมั่นกับมันต่อไปซ้อมเต็มที่เล่นเล่นไม่ได้เล่นลงไม่ลงเป็นเรื่องของของโอกาสที่โค้ชเขาจะให้แค่นั้นเอง
เกียรติประวัติในนามทีมชาติไทยของดัสกร ทองเหลาติดทีมชาติไทยชุดใหญ่ครั้งแรกโดยวัยเพียง สิบเก้า ปี ผ่านการลงเล่นให้กับทัพช้างศึกไทยมากถึง เก้าสิบเก้า เกม พาทีมชาติไทยคว้าแชมป์ซีเกมถึง สาม สมัย และการคว้าอันดับ สี่ ในการแข่งขันเอเชียนเกมที่เมืองปูซานประเทศเกาหลีใต้ ในปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งเจ้าตัวนั้นรู้สึกภาคภูมิใจกับการรับใช้ชาติ และอยากให้นักเตะรุ่นน้องประสบความสำเร็จสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศชาติต่อไป
ผมภูมิใจกับตัวเองภูมิใจกับ สิ่งที่ตัวเองเป็นอยู่แล้วก็ที่ผ่านมาอะไรเงี้ยผมก็ถือว่าผมเป็นนักกีฬาคนหนึ่งที่ได้สร้างชื่อเสียงกับประเทศชาติแล้วก็ได้ทำเพื่อประเทศชาติมาผมว่าคนไทยทุกคนผมว่าถ้าได้ทำแบบนี้ทำเพื่อประเทศชาติเราผมว่าทุกคนก็น่าจะภูมิใจผมผมภูมิใจแล้วแหละผมเกิดมาครั้งหนึ่งผมก็ได้ทำเพื่อเพื่อประเทศไทยของเราหน้าที่ของเราก็ยังมีต่อไปแต่ว่าการที่เราได้ทำเพื่อประเทศเราเนี่ยมันเป็นสิ่งสำคัญที่สุดผมผมก็หวังว่าสิ่งที่ผมทำมามันก็เป็นสิ่งที่ดีแล้วผมก็อยากให้น้องๆยุคปัจจุบันหรือว่ายุคหลังจากนี้ก็จะสร้างชื่อเสียงประเทศชาติต่อไปผมว่า อนาคตผมว่า ทีมฟุตบอลเราน่าจะไปได้ไกลกว่านี้
การกลับมาสู่บ้านหลังเก่าที่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิม ทำให้ต้องใช้เวลาปรับจูนทีมกันพอสมควรแต่ด้วยประสบการณ์ของมิดฟิลด์จอมทัพอย่างดัสกร ทองเหลา ทำให้แฟนมังกรไฟรู้สึกยินดีและต้อนรับเขาอย่างอบอุ่น ซึ่งตัวเขาเองก็รับรู้และจะพยายามทำให้ดีที่สุดเพื่อแฟนบอลครับ
สภาพทีมเราเปลี่ยนไปเยอะแล้วก็เด็กๆในทีมน้องๆในทีมเพื่อนๆในทีมเองก็บางทีก็ต่างคนต่างมาต่างคนต่างมาร่วมซ้อมมาร่วมร่วมเล่นอะไรเงี้ยก็หลายๆอย่างก็ต้องปรับให้เร็วที่สุดแล้วก็หลายๆอย่างโค้ชเองสภาพทีมเองบรรยากาศในทีมเองก็ต้องเปลี่ยนแปลงกันให้เร็วแล้วก็ต้องปรับปรับจูนกันเข้าเข้าหากันให้เร็วที่สุดอะไรเงี้ยเพื่ออีกไม่กี่วันละฟุตบอลลีกก็จะเปิดแล้วทีมเราก็ต้องพร้อมที่สุดสิ่งที่สิ่งที่ผมอยากอยากได้จริงๆก็คือการรวมใจกันเป็นหนึ่งไม่ว่าจะเป็นนักบอลหรือว่าแฟนบอลหรือว่าโค้ชหรือว่าใครก็ช่างอยากให้ทุกคนจับมือและเดินไปด้วยกันมากกว่าเพราะว่าอุปสรรคมันมีอยู่แล้วผมว่านะไม่ว่าจะเป็นทีมเราหรือทีมไหนก็ช่างผมว่ามันมีอุปสรรคอยู่แล้วแต่ว่าการจับมือกันเดินและให้กำลังใจซึ่งกันและกันว่าสำคัญที่สุดอยากให้ทุกคนเข้ามาเชียร์กันเยอะแล้วก็ ผลงานต่างๆมันเป็นเรื่องของอนาคตผมรับปากได้ว่าทุกแมตช์ที่เล่นน้องๆทุกคนที่อยู่ ไม่ว่าเขาจะมาจากสโมสรไหนณเวลานี้เขาอยู่จุดเนี้ยผมว่าเขาต้องทำงานเพื่ออนาคตของเขาเหมือนกันทุกคนต้องมีอนาคตที่ดีกว่านี้เราจะไปด้วยกันเราจะก้าวไปพร้อมๆกันครับ
ชีวิตบนผืนหญ้าที่โลดแล่นในสายอาชีพลูกหนังกว่า ยี่สิบ ปี เคยได้ชื่อว่าเป็นนักเตะไทยที่ได้รับค่าเหนื่อยมากที่สุด เป็นฮีโร่ของนักเตะรุ่นใหม่ที่ต้องการก้าวตามรอยความยิ่งใหญ่ของอดีตจอมทัพช้างศึกไทย ที่ได้เคยทำเอาไว้ประสบความสำเร็จทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติไทยมาอย่างมากมาย ผ่านคำชื่นชมพร้อมกับคำดูถูกควบคู่กันไป แต่ถึงอย่างไรดัสกร ทองเหลายังคงยึดมั่นในสิ่งที่ตัวเขารักและซื่อสัตย์ในการเป็นนักฟุตบอลอาชีพอย่างแท้จริง กลับมาชมกันต่อกับรายการ ทรีสปอร์ต Magazine สำหรับในช่วงนี้เอาใจแฟนๆที่ชื่นชอบความเร็ว กับบรรยากาศการแข่งขันระดับนานาชาติรายการแรกของปีที่เข้ามาจัดแข่งขันในบ้านเรานั่นก็คือศึกมอเตอร์สปอร์ตรูปแบบ Endurance สุดโหดรายการ เอเชียน เลอมังส์ ซีรีส์ สองพันสิบหกถึงสองพันสิบเจ็ด ซึ่งเป็นสนามที่สามของฤดูกาล ที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งไฮไลท์ของการแข่งขันเอเชียน เลอมังส์ ซีรีส์คือสุดยอดรถแข่งที่มีความล้ำสมัยของทีมต่างๆจากทั่วโลก และในฤดูกาลนี้เฉินหลง สุดยอดนักแสดงแอคชั่นชาวฮ่องกง ที่โด่งดังในฮอลลีวูดได้เข้ามามีส่วนร่วมกับกีฬามอเตอร์สปอร์ตอย่างเต็มตัว โดยส่งทีมเข้าร่วมการแข่งขันในรายการนี้ถึง สอง รุ่นด้วยกัน นั่นก็คือรุ่น แอล เอ็ม พี ทู และรุ่น แอล เอ็ม พี ทรี นอกจากนี้ยังมี Support Race ที่เป็นเวทีปูทางสู่อนาคตของนักขับดาวรุ่งระดับเอเชียอย่างรายการ Formula โฟร์ Southeast Asia ซึ่งมีนักขับไทยอย่างวรวงศ์ โกมารกุล ณ นครเข้าร่วมชิงชัยด้วย
ชื่อวรวงศ์โกมลกุลนานครนะครับ อายุ ยี่สิบ ปีครับ ครั้งนี้เป็นครั้งแรกครับ เพราะว่าก็ผมก็เคยแข่งรายการของทีมนี้มาสักพักหนึ่งแล้ว แต่ว่าไปศึกษาต่อ ก็ตัวรถก็ดีครับ ก็ต้องทำความคุ้นเคยกับตัวรถนิดนึง เพราะว่าเมื่อก่อนรถล้อเปิดที่ผมเคยขับมาก่อนก็ไม่ได้ไม่ได้ไฮเทคขนาดนี้ครับ แล้วก็คู่แข่งก็ค่อนข้างสูสีก็ดีเหมือนกัน แล้วก็สนามก็ดีมากครับ อยากจะได้อย่างน้อยก็โพเดียมครับ ไหนๆสนามนี้ก็เป็นสนามบ้านเราก็ฝากเชียร์ผมกับเคนด้วยครับ ก็เป็นนักแข่งไทยสองคนที่ลงในสนามบ้านเราเองครับ
ถือว่าวรวงศ์ โกมารกุล ณ นคร นักแข่งรถดาวรุ่งไทยวัย ยี่สิบ ปี ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในทุกเรส ฝ่ายอดนักแข่งดาวรุ่งชั้นนำของเอเชีย ก่อนจะพังงาดขึ้นโพเดียมได้สำเร็จ คว้าอันดับ สาม ในเรสที่ สาม ต่อหน้าแฟนความเร็วชาวไทย ในศึก Formula โฟร์ Southeast Asia ส่วนแชมป์เป็นของเพสลีย์ มาโตโน ดาวรุ่งชาวอินโดนีเซีย ตามมาด้วยแดเนียล นิวเซนฟรอส ในอันดับที่ สอง ที่สนามช้าง อินเตอร์เนชั่นแนลเซอร์กิต จังหวัดบุรีรัมย์สัปดาห์หน้ามาติดตามกันต่อกับรายการ เอเชียน เลอมังส์ ซีรีส์ สองพันสิบหก ถึง สองพันสิบเจ็ด สนามที่ สาม ครับ และนี่ก็คือสาระความสนุกความมันของเกมกีฬาในรูปแบบของรายการ ทรีสปอร์ตแมกกาซีน ซึ่งจะกลับมาพบกันเป็นประจำทางช่อง สาม เอช ดี สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ